คุณผู้ชมคะ One Day with CEO วันนี้ค่ะ เราอยู่ที่ Loverland นะคะ ที่นี่คือกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าบรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดมาก เพราะว่าทั้งชิลแล้วก็มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจค่ะ เป็น MD ของที่นี่นะคะ คุณเรวัตบุญรัตพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ คุณผู้ชมคะอย่างที่ได้บอกไว้ในช่วงแรกค่ะว่าเราลอง search อินเทอร์เน็ตนะคะ search Google ดูค่ะ เพื่อหาธุรกิจที่เกี่ยวกับงานแต่งงาน ต้องบอกว่า search คำว่าแต่งงานปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาเลยคือ www. ดอกไม้กับความรัก .com
ครับ
ที่นี่แบ่งเป็น2 section ถูกไหมคะตามความเข้าใจแนน
ถูกต้องครับ
อันดับแรกคือเว็บไซต์ของดอกไม้กับความรัก .com 2 คือ
ครับ ดินแดนแห่งความรัก .com
ดินแดนแห่งความรัก .com นะคะพูดถึงความเป็นมาก่อนอะไรมาก่อนคะเนี่ย
ครับ ดอกไม้กับความรักมาก่อนครับ
มาก่อนกี่ปีแล้วคะทำมา
ครับ ดอกไม้กับความรักเนี่ย ตอนที่เรามาใช้ดอกไม้กับความรักเนี่ย สักประมาณ 5 ปี ก่อนหน้านั้น 5 ปีเราก็จัดดอกไม้ทุกๆโอกาสครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ร้านที่ภูเก็ต คุณแอนจะเปิดร้านอยู่ก่อนครับ แล้วก็ไปเปิดร้านกันที่ภูเก็ต
ค่ะ อ่าฮะ
ไล่มาชุมพร ไล่จากทางใต้มา แล้วก็มาอยู่กันที่กรุงเทพ
มีที่อยู่ที่นั่น
อยากไปใช้ชีวิตที่ภูเก็ตดู ตามความฝันของคนทำงาน หรือว่าวัยรุ่น
อ่าฮะ
หรือว่าอะไรก็ตามที่อยากจะออกไปใช้ชีวิตต่างจังหวัด
ค่ะ และได้ลองแล้วด้วย
ลองแล้ว
เป็นยังไงคะ
กรุงเทพดีกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าต่างจังหวัดก็จะใช้รูปแบบของต่างจังหวัด ซึ่งเราเองอาจจะชินกับตัวผมเองเป็นคนเป็นพื้นเพแล้วเป็นคนกรุงเทพ
ค่ะ อื
ครับ เราจะรู้
ม สไตล์ของ
ครับ
แบบแนวคนเมืองมากกว่าว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะคะก็ภูเก็ตนี่ไปอยู่ประมาณสัก
2 ปีได้ครับ
2 ปีแล้วคือทำในส่วนของดอกไม้ล้วนๆก่อน
ใช่
ใครสนใจอยากจะสั่งดอกไม้
งาน ครับ งานศพ งานแต่ง
อ๋อ
คือรับดอกไม้ทุกๆโอกาส
ทุกโอกาส
ครับ
คุณแอนที่เอ่ยนามถึงเนี่ยเป็นภรรยานะคะแล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่ทำคู่หูทางธุรกิจด้วย
เป็นภรรยาครับ ใช่
นะคะเขาจะเก่งด้านดอกไม้
ครับ เขาจะเก่งด้านดอกไม้ ส่วนผมเอง background คือเรียนศิลปะมา แล้วก็ทำงานด้านศิลปะ
ค่ะ
ทำงานทางด้านภาพยนตร์ ภาพนิ่ง
อือฮึ
จัดอีเวนต์
ค่ะ
ครับ ก็จะมองมุมกว้าง ครับ
อะฮะก็พอดีมา match กันพอดีกลายเป็นธุรกิจนี้ขึ้นมา
ครับแมท ได้ใช่ครับ
ก็เป็นตัวดอกไม้กับความรักนี่คือธุรกิจเราดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับการจัดดอกไม้ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วดอกไม้กับความรักกับการที่เราทำธุรกิจดอกไม้ตอนแรกมันอัปเกรดขึ้นมายังไงอะคะ
คือดอกไม้กับความรักจัดดอกไม้งานแต่งงานอย่างเดียว
อ๋อ
คือตอนหลังเราเริ่มเลือกได้ว่าเรามีความสุขกับการจัดดอกไม้แบบไหนคราวนี้เราจัดดอกไม้งานแต่งมันเกิด
ค่ะ
ความ happy ความชื่นชมของบ่าวสาวการทำงานตรงนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่า นอกจากเงินแล้วเราได้ตรงนี้ครับ
ได้ความสุขกลับมาด้วย
ใช
นะคะดอกไม้กับความรักปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แต่เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นดินแดนแห่งความรักตัวนี้ล่ะคะ
่ ยังมีอยู่ครับ ครับ เนื่องจากเราเห็นว่า ธุรกิจ ด้านนี้ครับลายด้านนี้ถ้าเราจะเปิดลายอีกสักลายหนึ่งเราอยากจะมีสถานที่จัดงานเป็นของตัวเอง
อืม
เราจะได้ control ตัวงานอย่างที่เราต้องการสถานที่จัดในแบบที่เราต้องการ
ค่ะ อะฮะตอนนี้ทั้งหมดก็เท่ากับมีบริการอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ในส่วนของดอกไม้กับความรักก่อนนะครับส่วนของดอกไม้กับความรักเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
จัดดอกไม้งานแต่งงาน
อือฮึ
เช่าพ็อปแต่งงาน
ค่ะ
แล้วก็สอนจัดดอกไม้
สอนจัดดอกไม้ก็มีด้วย
ครับผม
นะคะ
แล้วก็ในส่วนของดินแดนแห่งความรักหรือว่า Loverland เนี่ยเราจะมี
ค่ะ
เป็นแพ็กเกจเลยแพ็กเกจงานเช้า
อือฮึ
ครับ คุณจะจัดงานเช้าเรามีแพ็กเกจงานเช้าก็ไล่มาตั้งแต่พิธีสงฆ์พิธีแห่ขันหมาก
อือฮึ
ครับว่ากันไปเสร็จแล้วเราจะมีงานเช้าเลี้ยงตอนกลางวัน
ค่ะ
ครับซึ่งธรรมดาแพ็กเกจงานเช้าเราก็จะมีบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วนะฮะเป็นอาหารให้อยู่แล้ว
อะฮะมี catering ให้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี ตอนเช้าเลี้ยงกลางวันหรือว่าจัดงานเช้าแล้วก็จัดงานเย็นที่นี่เลยครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อคือครบเลยแต่ว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถูกไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ
อะฮะ
ถูกต้องครับ
รูปแบบงานทั้งหมดล่ะคะบ่าวสาวสามารถนำเสนอได้
เรา เอาความต้องการของบ่าวสาวมาทำให้ฝันของเขาเป็นจริงอยู่แล้วครับนี่คือหน้าที่ของเรา
อืม
ส่วนมากแล้วเราจะ
ค่ะ
สอดแทรกมากกว่านำเสนอ
ค่ะ
ครับ เราคิดงานให้แต่คิดงานบนความต้องการของบ่าวสาว
อือฮึ
ครับ
ถ้าถามว่าจัดมาประมาณกี่งานแล้วนี่พอจะนับถ้วนไหมคะเนี่ย
จัดมาได้ประมาณสัก เดี๋ยวนะครับมันจัดที่นี่มาก็ประมาณ2ปี
ค่ะ
ครับก็ ประมาณกี่งานแล้วนะฮะ
เป็นร้อยงานถึงไหมคะถ้าแบบนั้น
ถึง ถ้าที่นี่เนี่ยประมาณสัก ยังไม่ถึง100งานครับ
อะฮะ
แต่ถ้าเกิดว่า
ตั้งแต่จัดมา
งาน ตั้งแต่จัดมาเนี่ย ถึงครับ
อือฮึความเชื่อมั่นความไว้วางใจนี่คิดว่าลูกค้าเห็นเราจากอะไรอะคะ
เห็นเราจากความตั้งใจจริงการบริการ
อือฮึ
ครับ
การประชาสัมพันธ์ที่เริ่มต้นนี่เราเริ่มต้นด้วยตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
เราเริ่มต้นจากเว็บไซต์ทั้งหมด
เว็บไซต์ทั้งหมด
ครับ
อะฮะวิธีการบริหารจัดการเว็บไซต์ของที่นี่คุณผู้ชมต้องบอกว่าที่นี่คือเจ๋งอะเพราะว่าตอบโจทย์ทุกอย่างคือสมมุติว่าแนนเป็นเจ้าสาวที่อยากจะแต่งงาน
ครับ ครับ
แนนแทบจะไม่ต้องโทรถามเชื่อไหมคะเพราะว่าทุกอย่างตอบอยู่แล้วในนั้น
ครับ ใช่ครับ
มีทั้งภาพงานที่เคยจัดมา
ครับ
มีนิตยสารที่เคยลงก็มีอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ราคาบอกหมด
ครับผมแล้ว
อะฮะ
ใน ดินแดนแห่งความรักเราจะมี
ค่ะ
Calendar ด้วยคือจะมีปฏิทินที่จะบอกเลยว่าวันไหนเรามีงานครับ
อะฮะ อือฮึ
จองเมื่อไหร่แล้วก็วันไหนยังว่างอยู่
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นคนดูแลเว็บไซต์ด้วยตัวเองไหมคะ
เป็นคนดู Marketing ทั้งหมดครับแล้วก็ดูแลเว็บไซต์
อืม
และเราผลิตกันเองด้วยครับ
อะฮะพี่เรวัตงานแบบนี้เนี่ยเขาต้องดูแล marketing ยังไงบ้างแนนไม่เคยสัมภาษณ์งานแบบเกี่ยวกับการแต่งอิเวนต์อย่างงี้มาก่อนเลยค่ะ
อันดับแรกเลยเราก็ต้องดูว่า เราจะขายใคร
อือฮึ
แล้วก็ จุดเด่นจุดด้อยของเราคือตรงไหน
อือฮึ
ครับแล้วการนำเสนอจุดเด่นของเราจะพูดในรูปแบบไหนการปรับ ราคาการปรับงานให้สอดคล้องกับตลาด
อืม ค่ะ
ครับ ก็ดูแลไม่กี่ข้อนะครับไม่
แต่ว่าแต่ละข้อนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับแต่ละข้อมันเป็นโครงสร้างที่ต้องปรับพร้อมๆกัน
อือฮึเห็นจุดเด่นจุดด้อยตัวเองจุดเด่นของเราคืออะไรคะที่คิดว่าเราเด่นกว่าที่อื่นเลย
จุดเด่นของเราก็คือใจที่ให้ลูกค้า
อือฮึ
ครับ จุดด้อยของเราก็คือ ถ้างานติดๆกันแล้วเรา ใจเรามันเริ่มแบบ
เพราะเราต้องการทำทุกงานให้มันเป๊ะ 100%ถูกไหมคะ
ให้มันดีที่สุดใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้พนักงานทั้งหมดมีอยู่
พนักงานประจำเนี่ยเรามี6คนส่วนพนักงานฟรีแลนซ์มีเป็น20คน
อะฮะ
ครับเวลาจัดงานทีเราก็จะเรียกฟรีแลนซ์เข้ามา ครับแต่พนักงานประจำนี่จะคุมแต่ละส่วน
อ๋อ อือฮึ
ของไลน์ต่างๆใช่ครับแล้วก็ดูแลแต่ละส่วนก็เอาเฉพาะ
แต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเอง ว่าอย่างงั้นเถอะ
Head เอาไว้อะครับ Head เราต้องเก็บเอาไว้ส่วน Freelance เราก็ยังพอหาที่อื่นได้
อือฮึ นะคะถ้าอย่างนั้นเราพูดเห็นภาพชัดเลยแล้วกันค่ะหนึ่งงานแต่งงานทางดินแดนแห่งความรักให้สถานที่เครื่องดื่มอาหารอะฮะที่ดนตรี
ครับ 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 ครับ
อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะคะดอกไม้
ครับ
นะคะมี5อย่างนี้แต่มีซัปพลายเออร์ก็คือ catering เนี่ยเป็นซัปพลายเออร์นอก
ใช่ครับ
อะฮะแล้วก็ยังมีอะไรที่เป็นซัปพลายเออร์นอกอีกคะ
ดนตรี
ดนตรี
ครับเครื่องดื่ม
ซัปพลายเออร์นอกเครื่องดื่ม
ครับ
ซัปพลายเออร์นอก
ครับ
แล้วเรื่องของชุด
เรื่องของชุดคือเรื่องของ ถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีกลุ่มอยู่ใน ใน Facebook ครับ
อะฮะ
เป็นกลุ่มดินแดนแห่งความรัก ครับ
อ๋อ
เราใช้วิธีหามิตรจากร้านต่างๆร้านเพื่อนช่างภาพที่เป็นเพื่อนกันดนตรีที่เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
หรือว่า organize ที่เป็นเพื่อนกัน
อือฮึ
เขาก็จะมาจอยกันในนั้นบ่าวสาว แค่เข้าไปใน Facebook แล้วค้นหากลุ่มดินแดนแห่งความรักหรือว่าพิมพ์คำว่าดินแดนแห่งความรักเขาจะเจอกลุ่มสมัครเข้ามาโยนคำถามเข้ามา
อืม อือฮึ
ว่าเขาต้องการตรงนี้บางคนเข้ามาถามว่าเพลงไทยมันมีเพลงอะไรบ้างครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะมีคนเข้ามาตอบ ครับ
อ๋อคือทำเป็นกลุ่มพันธมิตรกันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือ ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจอย่างเดียว
เออ
มันจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ค่ะ
เราตัดส่วนที่เราทำธุรกิจได้ดีมาทำแล้วส่วนอื่นๆเรามาจอยกันในกลุ่ม
อือฮึ
เราก็จะได้พันธมิตรเยอะแยะเลย
งั้นต้องถามตรงๆอย่างงี้เราไม่เสียดายเงินเหรอคะทั้งที่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งคือถ้าเรามาเป็นตัวกลางให้ในการไปหาชุดให้หานั่นนู่นนี่ให้แล้วเราคิดเงินเพิ่มไงอย่างงี้ไม่ดีเหรอคะ
ครับ ดีครับแต่ว่าผมได้วิเคราะห์ออกมาแล้วว่าในชีวิตเนี่ยเงินมันไม่ใช่ส่วนประกอบทั้งหมด
อะฮะ
ครับมันจะต้องมีความสุขในการทำงานด้วยความสุขที่มีเพื่อนฝูงด้วยสิ่งต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้น
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ถ้าเรามัวแต่หาเงินเราอาจจะขาดมิตร
อ๋อ
ครับเราอาจจะขาดความสุข
อะฮะ
ครับชีวิตเราให้มันครบดีกว่า
เป็นแนวคิดที่ดีค่ะนี่คือ10ปีเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกได้วิเคราะห์มาแล้วจากประสบการณ์ตรงจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะทำแบบนี้ไปแหละ
ใช่
ไม่มีเพิ่มในส่วนของชุดยังไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีนอกจากขยายสาขาในส่วนของดอกไม้แล้วก็สถานที่ครับ
อะฮะ
ดอกไม้คงขยายสาขาเพื่อที่จะไปรองรับ แต่ก็คงไม่ได้เป็นขยายไปเป็นชื่อ2ชื่อ3สถานที่ก็เหมือนกันขยายสาขาไป
อะฮะเป็นดอกไม้กับความรักสาขา2สาขา3 ดินแดนแห่งความรักสาขา2สาขา3แบบนั้น
ครับ ครับผมใช่ครับ
ที่นี่เห็นบอกว่าเป็นตำหนักเก่าเหรอคะ
ใช่ครับ ที่นี่นี่ เป็นที่แรกที่ก่อนที่จะทำธุรกิจได้ ต้องฝ่าฟันพอสมควร
อือฮึ
ครับ ฝ่าฟันทางด้านเรื่อง ความเชื่อทางด้านเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฮะ
ต่างๆครับผม
ยังไงคะพี่เรวัต
คือตำหนักเก่าสถานที่ค่อนข้างที่จะ
มีความขลังเหรอคะ
ใช่มีความแรงความขลังตรงนั้นด้วยจริงๆนะครับ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้วันนี้ พูดได้ว่าเชื่อสนิทใจ
ขออนุญาตพี่เรวัตเล่าให้เราฟังได้ไหมคะน่าสนใจมากยังไงคะเราต้องเห็นเราต้องมีภาพทำให้เชื่อสิคะใช่ไหม
เราต้องมีภาพทำให้เชื่อใช่เรามีความรู้สึกเรามีภาพที่เห็นทำให้เราเชื่อ
ที่นี่เดี๋ยวก่อนนะคะเป็นที่ของครอบครัวหรือว่าเรามาเช่ามาซื้อยังไงคะ
ที่นี่เป็นที่ของพอดีเป็นที่ของตกไปถึงคุณหญิงนะครับเป็นที่ของหม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลแล้วก็ตกไปถึงทายาทพอดีทายาทที่ผมมาติดต่อ
ค่ะ
คุณย่าของท่านเป็นนามสกุลบุญยรัตพันธ์เหมือนกัน
อ๋อ
ก็เลยยินยอมให้ทำแล้วก็ถ้าเป็นร้านเหล้าก็คงไม่ยินยอมแต่ผมบอกว่าอยากจะมาทำให้เป็นดินแดนแห่งความรักก็เลยยอม
อันนี้เป็นซื้อเลยใช่ป่ะคะ
ไม่ครับเป็นเช่า
เช่า
ครับ
อ๋อโอเค
ครับสถานที่นี้คงไม่ขาย ครับคงไม่ขายนอกจากในอนาคตอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น
อืม ค่ะ
ครับก็เป็นแบบนี้
นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถามเรื่องความขลังแต่ว่าเป็นเดินไปคุยไปแล้วกันเพราะว่าตรงนี้ถามจริงๆคือมีหลายจุดหลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะพื้นที่ตรงนี้ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับ
อยากจะทำอะไรก็เต็มที่ยินดี
เกี่ยวกับทางด้านแต่งงานใช่ไหมครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเดินดูกันพอดีว่าพรุ่งนี้
ครับ
จะมีงานเราเนี่ยโชคดีก็เลยได้เห็นภาพของการตะเตรียมงานในวันนี้พรุ่งนี้เป็นงานเช้างานเย็น2งานเลย
ครับ ครับ ครับผม พรุ่งนี้เป็นงานเช้าแล้วก็งานเย็นครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตพาเดินชมนะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวเดินดูกันนะคะว่ามีมุมอะไรให้ทางคู่บ่าวสาวที่สนใจให้เลือกได้บ้างนะคะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตคุยต่อยอด continue จากเมื่อกี้ก่อน
ครับ
เรื่องของความขลังของสถานที่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเรามาตรงนี้เนี่ยเราคุยถึงเรื่องของดินแดนแห่งความรักแต่ที่เราคิดว่านำเสนอเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังเนี่ยถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะคะรวมถึงก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยแล้วก็เป็นการ คิดว่าแนะนำก็แล้วกันว่าใครที่ทำธุรกิจในจุดไหนเนี่ยก็ควรจะมีความเชื่อเรื่องของ สถานที่นั้นๆด้วยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละสถานที่ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะเราไหว้ก่อนก็เป็นสิ่งมงคลให้กับธุรกิจของตัวเราเอง
ใช่ครับ
นะคะเป็นยังไงคะเรื่องตรงนี้ที่
ก็คือตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้มีความเชื่อทางด้านนี้เข้ามาถึงก็เริ่มทำธุรกิจเลยเริ่มก่อสร้างเริ่มอะไรต่างๆมีอุปสรรคขัดขวางอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับว่าเราต้องเริ่มทำพิธีขอ บอกกล่าวท่านเกี่ยวกับทางด้านพระภูมิเจ้าที่
ค่ะ
ครับแล้วก็สถานที่เจ้าของสถานที่
อ่าฮะ
ผมก็เชื่อตามคำแนะนำแล้วก็ได้ทำ แล้วก็ บอกกับท่านหญิงหม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลว่าขอทำที่นี่เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานครับ
ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้น เหตุการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วทุกวันนี้ที่ผมทำเนี่ยผมเชื่อสนิทแล้วก็เคารพ เจอท่านไหว้ท่านเชื่อว่า
เจอท่านเจอรูปท่านใช่ไหมคะ
เจอรูปท่านคิดถึงท่านแล้วก็เชื่อว่า
ค่ะ
ท่านหญิงท่านอยากให้ที่นี่เป็นดินแดนแห่งความรักจริงๆ
อือฮึนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
ที่ทำให้ส่งผลให้เรามีกำลังใจในการทำธุรกิจมีกำลังใจเวลาเราเจอปัญหา
อืม
ครับ
อือฮึก็ถือว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนธุรกิจเราด้วยกันละกันนะคะแบบว่า
ครับด้วยความเชื่อส่วนตัวของผมเป็นแบบนั้น
นะคะอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสถานที่นี้ต้องบอกจริงๆว่าสวยงามมากตอนแรกที่ไม่ทราบว่าเป็นตำหนักก็ยังคิดว่าในกรุงเทพมีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอ
ครับ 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 ครับ
นะคะแต่พออ่านข้อมูลปุ๊บแล้วทราบว่าเป็นตำหนักก็เลยขออนุญาตสอบถามย้อนกลับไปนิดนึง
ครับ
นะคะเดี๋ยวเดินไปดูกันนะคะตรงนี้คือ
ครับ
backdrop เลย
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น backdrop ที่เรา เวลาถ่ายรูป
ค่ะ
ครับเป็นซุ้มถ่ายรูป ครับ
อ่าฮะซุ้มถ่ายรูปนี้แบบว่าเวลาที่บ่าวสาวตามโรงแรมก็คือถ่ายรูปคุณพ่อคุณแม่คือซุ้มแบบนี้
ใช่เพื่อนฝูงมาต่างๆครับ
อ่าฮะแล้วก็ทำน่ารักมากคุณผู้ชมพอเข้าจากด้านหน้าใช่ปะคะเป็นซุ้มเหมือนให้บ่าวสาวเดินจูงมือกันเข้ามา
ครับ ใช่ครับ
สวยๆแขกเหลือที่มาก็มายืนตรงนี้แล้วเขาเรียกอะไรนะคะประตูเงินประตูทองไปอยู่ตรงนี้ไหมคะ
ครับ ก็จะกั้นหลังจากผ่านซุ้มมาแล้ว
อ่าฮะนี่คือวางเป็นธีมแบบนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
เราต้องบอกบ่าวสาวทุกครั้งไหมคะว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างเขา
ส่วนมากบ่าวสาวก็จะมาดูงานก่อน
อือฮึ
ที่วันที่มีงานแล้วก็จะชอบในรูปแบบแล้วก๊อปปี้กันตามๆกันมาเลยครับ
ค่ะ
เขาก็จะรู้ตำแหน่งจะอะไรต่างๆแต่ว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยบอก
อ่าฮะ อืม มีไหมพี่เลวัตที่แบบว่าบ่าวสาวเดี๋ยวนี้เนี่ยบ่าวสาวว่าวัยรุ่นเยอะนะแต่เขาก็แบบอยากจะได้อะไรใหม่ๆไม่เหมือนใครอะไรเงี้ยมีไหมคะสักเคสหนึ่ง
อยู่แล้ว ครับ ก็ มีตอนกั้นสินสอดหลังจากประตูเงินประตูทองก็จะมีเพื่อนๆกั้น
อ่าฮะ
ก่อนที่จะผ่านเมื่อรับซองแล้วก็ต้องบอกให้เจ้าบ่าวตะโกนบอก
ค่ะ
เจ้าสาวบอกตะโกนบอกเจ้าสาวดังๆให้ได้ยินว่า
อ่าฮะ
ผมรักคุณนะอะไรต่างๆครับ
อ๋อ
แล้วก็ก่อนที่จะผ่าน
อ่าฮะ
อย่างเวลาไปรับตัวเจ้าสาวก่อนที่จะผ่านไปรับตัวได้ต้องเรียงซองอะครับ
ค่ะ
เป็นรูป LOVE
อ๋อ
ครับถ้าเกิดคือซองเนี่ยต้องเอาซองมาให้เยอะที่สุดเพื่อที่จะเรียงคำว่า
อ่าฮะ
LOVE ถึงจะผ่านกลุ่มเจ้าสาวตรงนั้นไปได้
ว้าว
ครับ
ก็คือเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีไอเดียใหม่ๆเพราะว่าพอเริ่มเป็นยุคที่เป็นเทคโนโลยีมากๆก็เหมือนเรารับรู้จากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนอะเยอะ
ครับ ครับแล้วก็มาประยุกต์กับประเพณีไทย
แต่เราทำได้ใช่ไหมคะเรายินดีถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเต็มที่เลย
เรายินดีครับ โอ้เต็มที่เลยสนับสนุนแล้วก็เราจะมีไมค์มีไมค์ลอยอะไรต่างๆคอยสัมภาษณ์เพราะผมถือว่านี่เป็นสีสัน
ค่ะ
ของประเพณีไทยที่เราเพิ่มเติมในยุคสมัยนี้
นะคะแต่ความเป็นไทยก็ยังอยู่คุณผู้ชมบอกว่ามีงานเช้าพรุ่งนี้มีรดน้ำสังเดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน่อยได้ไหมคะได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ เชิญครับผม
ตอนนี้เป็นในส่วนของการจัดพิธีช่วงเช้ารดน้ำสังซึ่งเป็นประเพณีไทยกี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะงานพิธีตรงนี้เรามีการแนะนำให้กับคู่บ่าวสาวที่ไม่รู้เกี่ยวกับพิธีด้วยไหมคะ
มีครับเพราะว่าเราจะมี
อืม
เดี๋ยวนะฮะเขาเรียกอนุศาสนาจารย์
คืออะไรคะ
อนุศาสนาจารย์คือผู้นำพิธี ไทย ครับพิธีเช้าพิธีแต่งงานครับเราจะมีอนุศาสนาจารย์ที่คอยบอกทุกๆขั้นตอน
อ๋อฮะ
ครับ
อ๋อคือหมายถึงว่าการแต่งงานแบบนี้ทุกที่จะต้องมีแบบนี้ด้วยไหมคะ
ไม่จำเป็นแต่ว่าเราเห็นว่า เราควรจะรู้ประเพณีไทยให้ลึกจริงๆครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้สัมผัสประเพณีไทยมาลึกเท่าครับเราก็ต้องเอาคนที่ลึกกว่าเรามาคอย
อ๋อ อนุศาสนาจารย์
ครับมาคอยบอกพิธีต่างๆครับ
โหใส่ใจรายละเอียดมากพี่เรวัตสุดยอดจริงๆนะคะดูมุมมันหน่อยค่ะ
ครับ
ไอ้อันนี้คือดอกไม้แต่เป็น
ครับ เป็นดอกไม้เหมือนจริงครับ ครับ
คำว่าดอกไม้เหมือนจริงเห็นบอกว่าเป็นคำที่ทางดอกไม้กับความรักเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาด้วยซ้ำ
ใช่ถ้าพูดตรงๆเลยคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอยากจะจับดอกไม้
อืม
ดอกไม้เหมือนจริงแต่คนเขาเรียกดอกไม้ปลอม ทางการตลาดแล้วคำว่าปลอมเนี่ยมันจะไม่สวยคือเราเชื่อว่าเราทำดอกไม้เหมือนจริงแล้วมันจะออกมาสวยแต่ก่อนอื่นมันต้องปรับเปลี่ยนความคิดก่อน
อืม อืม ค่ะ
ปรับเปลี่ยนทัศนคติก่อนถ้าเราใช้คำว่าดอกไม้ปลอมมันก็คงไม่มีคุณค่า
อือฮึ จริงค่ะ
ครับเราก็เลยใช้คำว่าดอกไม้เหมือนจริง
ให้ความรู้สึก อ่าฮะ
แล้วก็
เหมือนจริงก็คือเหมือนจริงอะ
ครับ
นะคะ
ครับ
โอเค นอกจากงานเช้าจะต้องมีการรดน้ำสังแล้วเนี่ยจะต้องมีพิธีอะไรอีกอะคะ
ครับก็จะมีพิธีสงฆ์พิธีแห่ขันหมากครับ
อ่าฮะ
พิธี สู่ขอรับไหว้
โอ้โห
ครับ
หลากหลายมาก
ครับ
ก็คือด้านหน้ามาเป็นขันหมากเรียบร้อยนะคะคู่บ่าวสาวก็จะต้องทำพิธีสงฆ์ก่อนไหมคะ
ครับ แล้วแต่วางครับถ้าพิธีแห่ขันหมากเริ่มเช้าก็แห่ขันหมากก่อนแล้วค่อยพิธีสงฆ์
โอเค
ครับแต่ส่วนมากแล้ว แขกจะมาเช้าจะลำบากเราก็เริ่มพิธีสงฆ์ก่อน
อ่าฮะ
ครับพิธีสงฆ์ก่อนแล้วค่อยแห่ขันหมากเราใช้ฤกษ์แห่ขันหมาก9โมง9นาที
<coughs> อันนี้เป็นเรื่องประจำ
เป็นฤกษ์ประจำฤกษ์เลขสวย9โมง9 นาที
9โมง 9 นาที
ครับ
เดี๋ยวขึ้นดูด้านบนเห็นบอกว่าด้านบนก็มีการเตรียมงานของพรุ่งนี้ไว้แล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
ไปดูกันค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นด้านบนนะคะ
ครับด้านบนที่จัดพิธีสงฆ์
ค่ะ
พิธีสู่ขอรับไหว้
อือฮึเป็นพิธีแบบไทยนะคะ
ครับ ครับผม
เห็นบอกว่าด้านบนมีรูปของท่านหญิงด้วยขออนุญาตแนนไหว้ได้ไหมคะ
ครับมี ครับมีรูปของท่านหญิงหม่อมเจ้าหญิงมารยาทกัญญาดิศกุลครับ
นะคะอันนี้ที่เราคุยกันไว้ว่าเป็นที่สักการะ
เป็นที่ยึดมั่นของผมเลยว่า
ของคนที่นี่
ทำที่นี่ได้ก็เพราะท่าน
นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ ด้วยความเคารพและรำลึกถึงหม่อมเจ้าหญิงองค์นี้ ทางรายการขออนุญาตนำข้อความบางส่วนจากเว็บไซต์สุรักษ์ศิวรักษามานำเสนอใจความว่า คนส่วนใหญ่คงไม่รู้สึกแปลกใจ เมื่อได้พบคำประกาศว่า จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ หม่อมเจ้ามารยาทกัญญาดิศกุล ณ เมรุหลวง วัดเทพศิรินทร์เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2550 แต่ถ้าลองฉุกคิดดูก็จะรู้ได้ว่า หม่อมเจ้าหญิงองค์นี้มีชนมายุยืนที่สุดในบรรดาเจ้านายร่วมสมัย สิ้นชีพพิตักกษัย เมื่ออายุเกิน 104 ปี และถ้าทรงดำรงอยู่ต่อไปจนถึงต้นเดือนเมษายน ก็จะมีชนมายุถึง 105 ปี ซึ่งไม่เคยมีใครในพระราชวงศ์จักรี ที่มีอายุยืนถึงเพียงนี้ ใช่แต่ทรงคุณค่าในทางอายุเท่านั้น หากวรรณะท่านก็ผ่องใส และทรงไว้ซึ่งความสุขมาเกือบจะโดยตลอด ประกอบไปกับพระพละคือความแข็งแกร่งทางจริยธรรมอีกด้วย หากทรงเป็นประเภทอ่อนนอกแข็งใน นับว่าครบพรทั้ง 4 ประการ เจ้านายองค์นี้ทรงดำรงชีพสมเป็นสัมมาจารินีในพระพุทธศาสนา และทรงเป็นขัตติยกัลยาณี สมกับเป็นสมาชิกของราชตระกูล
ถัดไปเป็นอีกด้านหนึ่งค่ะขออนุญาตไปด้านนี้เมื่อกี้พอจากข้างล่างมาสวยมาก
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะต้องใช้ในงานพิธี
ใช่ครับ
นะคะ เนี่ยค่ะอย่างนี้คือ
อันนี้เป็นพานขันหมากครับอันนี้เป็นพานขันหมากเอก
ค่ะ
ครับเป็นชุดพานขันหมากเอก
รับประกันคุณผู้ชมดูแบบผ่านๆดูไม่ทราบคิดว่าเป็นใบตอง
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่
ใช่อันนี้เราทำให้คอสมันไม่สูง
อือฮึ
ด้วยในแพ็กเกจ
คือใบตองเหมือนจริง
ใช่ครับ
นะคะอ่ะลองดูใกล้ๆกันสวยสวยเหมือนใบตองเปียบเลยแล้วก็ทำก่อนล่วงหน้าได้ไม่ต้องกลัวแห้งกลัวเหลืองด้วย
ใช่ครับ
นะคะตอนนี้ก็คือเป็นที่นิยม
เป็นที่นิยม
เลยไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่นิยมกว่าใบตองจริงด้วยไหมคะ
ที่นิยมกว่าใบตองจริงเพราะตอนนี้ใบตองของดอกไม้อะไรต่างๆราคาสูงมากสูงขึ้นมา 2-3เท่าตัว
อืม อือฮึแต่อันนี้ยังเป็นราคาเดิมอยู่
ครับ เป็นราคาเดิมเพราะว่า
นะคะโอเค ก็คร่าวๆตรงนี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชมก็ได้เห็นในส่วนของ พิธี
ครับผม
คร่าวๆในแบบของประเพณีไทยแล้วก็ ของพรุ่งนี้ที่จะมีการจัดกันเดินดูรอบๆคุณผู้ชมก็เห็นแบบนี้แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทางดินแดนแห่งความรักสามารถทำได้หลายรูปแบบกว่านี้เยอะมาก
ครับ
เพียงแต่ว่าคุณลองเสนอไอเดียแนวความคิดมาดูมาลองคุยกันดู
ใช่ครับ
ว่าตรงไหนที่เหมาะที่สมเพราะที่นี่เขาจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานมาส่วนคุณก็มีความต้องการ
ใช่
เพราะฉะนั้นสองอย่างนี้ควบคู่ไปด้วยกัน
ครับเราก็จะเอาความต้องการมา ทำให้มันเป็นจริง ครับ
ภาพที่คุณคิดในหัวจะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต้องมาใช้มืออาชีพแบบนี้แหละนะคะ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตให้พี่เรวัตไปพักเพราะว่าจะต้องมีการไปคุมงานอะไรเพิ่มเติมต่อ
ใช่ครับถูกต้อง
ส่งภรรยาคุณแอนมา
ครับผม
เพราะว่าที่นี่คุณผู้ชมนอกจากว่าจะมีการจัดงานเป็นสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยยังมีการสอนจัดดอกไม้ด้วย
ถูกต้องครับ
เพราะว่าพี่แอนเนี่ยเขามีความรู้ด้านดอกไม้อย่างที่ได้คุยกันไว้ในตอนแรก
ครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นลูกศิษย์ มาเรียนด้วยแม้ว่าวันนี้เจ็บตาต้องใส่แว่นดำแต่ก็จะทำให้ได้คุณผู้ชมนะคะ
สู้ๆสู้ๆนะครับ
สู้ๆค่ะ
<chuckles>
แนนเนี่ยจะบอกความลับไปให้ฟังเลยว่าไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยสำเร็จก็เป็นอะไรแบบตลกตลกมากจริงๆไม่ใช่มุกคุณผู้ชมบอกว่าทักก็บอกว่าคุณแอนเล่นมุกเก่งไม่ได้เล่นมุกค่ะทำให้เป็นจริงๆเพราะเป็นคนไม่เก่งด้านงานฝีมือ แบบนั้นแต่ไม่แน่นะอาจจะทำได้ก็ได้
อืม ครับผม
รอดูช่วงหน้าค่ะว่าสำเร็จไหมงานนี้ไปค่ะ